กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับเอกบ่าวลาวคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวของสาวพม่าพี่น้องสาวพม่าคนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ มาเรียกร้องคนไทยให้ คนไทยเห็นใจกับสาวพม่าคนนี้ ว่าเป็นยังไงเรื่องราวของเขา ทำให้เขาร้องไห้ให้คนไทยเห็นใจ ว่า เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนก็ไปเบิ่งคลิปกันเลยนะครับ
กันเลยอย่าหนีอีเลย ถ้าเห็นคราวนี้ถ้าเห็น ว่า ผู้ใหญ่คำสั่งมาเมื่อไหร่ให้รับบ้าง เรามาหาเงิน เราไม่ได้มาหาเรื่องคนอื่น อย่าบอกว่า ให้รักษา ที่ผู้ใหญ่บอกบ้างเพื่อนๆถ้ารักษาได้เพื่อนๆทำตามได้เหมือนที่ผู้ใหญ่บอก คนที่เหลือก็ไม่ดูร้อนคนที่เหลือก็ไม่ต้องไปไหนมาไหนเขาไม่ได้มองเราว่าตัวอะไร ตอนนี้เราสายตาคนไทยหรือสายตาใครเขาก็รังเกียจเราไปหมดแล้วถามว่าเสียใจไหม พูดไม่ออก เคยท้าทายกันความยิ้มแก่เราเราเห็นได้ว่าตอนนี้ คำที่เขามองเรามาก็คือไปไหนมาก็ไอ้ตาดาผู้เนี้ยไอ้ควายไอ้ควาย แต่เราทำให้คนไทยดูร้อนเขาโทษ ถ้า คนไทยทำให้คนไทยไม่พอใจอะไรอย่างเนี้ย ขอโทษจริงๆ
ตัวแทนแรงงานพม่าออกมาเตือนเพื่อนๆที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้เทียบเท่ากับคนไทย บอกอย่าทำเลยมันเป็นเรื่องไม่ดี ทำให้คนไทยเกลียดพม่า ทำให้เพื่อนๆร่วมชาติเดือดร้อนกันไปหมด สาวพม่าถึงกับร่ำไห้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเธอเองเล่าว่า แต่ก่อนเดินทางไปทำงานที่ไหน ก็มีแต่คนพูดจาดีๆ แต่ตอนนี้คนไทยเขารังเกียจพม่ากันหมดแล้ว เพราะเพื่อนๆทำเสื่อมเสียกันไปหมด คนไทยเลยรังเกียจแถมด่าทออีกต่างหาก ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขในการทำงานเลย อยากให้เพื่อนๆคิดดีๆ ก่อนที่จะทำอะไร ฟังผู้หลักผู้ใหญ่พูดบ้าง ไม่ใช่เอาความคิดของตัวเอง ผลออกมามันเสื่อมเสียกันไปหมด ปกติคนไทยแล้วเป็นคนที่ใจดีมากๆ แต่เจอเรื่องแบบนี้เข้าไป เขาจะอยากใจดีไหมล่ะ ประเทศของเขาอยู่ดีๆ ไปสร้างความเดือดร้อน ไปสร้างความวุ่นวายให้ประเทศของเขา ทำให้เขาไม่ชอบขี้หน้าคนพม่า เลยทีนี้อยากออกมาขอโทษแทนเพื่อนๆที่ทำไม่ดีกับประเทศไทย อยากขอโอกาสทำงานอยู่ในประเทศไทยต่อ อยากให้คนไทยรักและเอ็นดูพม่าต่อไป โปรดเห็นใจพวกเราด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวที่สาวพม่าออกมาขอโทษคนไทย ที่สร้างเรื่องสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทย ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวแอดมินเองก็มีความคิดเห็นว่าที่พม่าออกมาเรียกร้องสิทธิ์มันไม่ถูกต้องเนื่องจากมันไม่ใช่ประเทศของพวกเขา
และพวก
เขาก็แค่มาทำงานเฉยๆ ไม่ควรมาเรียกสิทธิเสรีภาพอะไรกับประเทศไทยเลย คนไทยเองเขาก็ยังไม่ได้ออกมาเรียกร้องอะไรขนาดนี้ แทนที่จะเรียกร้องที่ประเทศพม่า ประเทศของตัวเอง ต้องการอะไรก็ไปเรียกร้องเอา ส่วนประเทศไทยมันเป็นของคนไทย ก็ต้องให้คนไทยเป็นคนเรียกร้อง ไม่ใช่พม่ามาเรียกร้อง จากเรื่องราวที่สาวพม่าคนนี้ออกมาขอโทษคนไทยนะคะ ก็มีผู้คนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แทนที่คนไทยจะสงสารเมื่อเรียกร้องมากไปคนไทยกลับรังเกียจขึ้นมาทันที คราวนี้จะอยู่ยากแน่ๆ คนต่อมานะคะ บอกว่านายจ้างพม่าทุกคนต้องระวังนะคะ พวกนี้คิดการใหญ่ต้องการ คนต่อมาคะบอกว่าอยากให้รัฐบาลไทยทบทวนกฎเกณฑ์ของแรงงานต่างชาติ
มา
ให้ทำสัญญา สาม ปีแล้วให้กลับประเทศเขาไป สอง ปีค่อยอนุญาตให้เข้ามาใหม่ ไม่ให้ปล่อยให้อยู่จนออกลูกออกหลานเป็นภาระของประเทศไทย คนต่อมานะคะ บอกว่าไม่ต้องมาขอโทษมันสายเกินไปแล้วกลับไปพม่าเป็นทหารเลย คนต่อมานะคะ บอกว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เจ้าหน้าที่ไทยเข้มงวดตรวจสอบมากขึ้นจะโดนทั้งหมดมานะคะ บอกว่าที่ตอนพูดไม่คิดและจะมาคิดอะไรตอนนี้มันสายไปแล้วนะ คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยน่ะใจดีกับทุกประเทศเลย แต่คุณใจร้ายมากเลยนะพม่าคนต่อมานะคะ บอกว่าอย่าให้ไทยรวมพลังขับไล่นะ ถึงไทยจะทะเลาะกันบ้าง แต่เรื่องแบบนี้คนไทยจะสามัคคีกันทันที คนต่อมานะคะ บอกว่าอย่าคิดว่าเราจะง้อพวกคุณ อย่าสำคัญตัวเองผิดที่นี่ประเทศไทยไม่ว่าชาติไหนก็อย่ามาเก่งที่ไทย คนต่อมานะคะ บอกว่าอย่าเยอะนักอยู่ดีๆ อยากมีปัญหา เกิดปัญหาถ้ารัฐบาลไทยขมิบตาข้างเดียว คนไทยจัดการเองจะหนักกว่ารัฐบาลไทย คนต่อมานะคะ บอกว่างานเข้าแรงงานพม่าแล้ว เมื่อกรรมการจัดหางานไทยมีคำสั่งปิดศูนย์เอกสาร ซี ไอ ทั้งหมด เจ็ด แห่ง ทั่วประเทศคงเหลือไว้ที่จังหวัดสมุทรสาคร จะทำให้แรงงานพม่าหลุดออกจากระบบประมาณ สามแสน กว่าคน ก่อนสิ้นเดือนตุลา สองห้าหกเจ็ด นี้ ข่าวล่าสุดของ พี บี เอส คนต่อมานะคะ บอกว่ามันเริ่มเนรคุณต้องขับไล่ประเทศให้หมด คนต่อมานะคะ บอกว่าถ้าไทยยอมเท่าขายประเทศไทยยอมไม่ได้ ถ้านักการเมืองยอมเกิดสงครามกลางเมืองแน่ คนต่อมานะคะ บอกว่าจำไว้คนไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร คนไทยรักสงบคนต่อมานะคะ บอกว่ามันมาจากไหนกันถึงจะมาเอาสิทธิ์เท่าเทียมคนไทย เจ้าของประเทศเท่ากับพวกมันลองหันกลับไปดู ตอนแรกที่มาสมสารพอมีเงินเข้าหน่อยพยองกำแหงกับคนของประเทศงั้นหรอ คนต่อมานะคะ บอกว่าไม่ทันแล้วล่ะ ต่อไปจะมีแต่คนควบคุมแบบเข้มงวดใครอยู่ได้อยู่อยู่ไม่ได้กลับประเทศไป คนต่อมานะคะ บอกว่าแรงงานพม่าได้รับการกระทำเรียกร้องแบบนี้มีความคิดผิดร้ายแรงถึงระดับความมั่นคงได้เลยนะครับ คนต่อมานะคะ บอกว่ากล้ามากมาเล่นกับระบบไทย คนไทยนะเว้ย ถ้าได้เกียรติแล้วอย่าหาว่าความรักความปราณีจะมีให้อีก ดี เอ็น เอ ไทยคือนักสู้เด้อ ไม่เคยกลัวเลย ขอบอก คนต่อมานะคะ บอกว่า มันไม่กล้ากลับบ้านหรอกเพราะมันกลัวมินอองไลน์เกณฑ์ไปเป็นทหาร คนต่อมานะคะบอกว่าสิ่งที่แรงงานได้จากประเทศไทยหนึ่งได้ความรู้ในการเข้าสังคม สอง ได้ความรู้ในการประกอบอาชีพ สาม ได้พัฒนาทักษะความสามารถในชีวิต สี่ ได้ค่าตอบแทนที่สูงกว่าในประเทศของตนเอง ห้า ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา หก ได้วิชาชีพติดตัวสามารถนำกลับไปประกอบอาชีพ และเป็นเถ้าแก่ได้ในประเทศของตนเอง ประเทศไทยยังให้ไม่พออีกหรือ คนต่อมานะคะบอกว่าขอโทษแล้วก็รวบรวมพวกที่ร่วมเรียกร้องพิสดารเนรเทศตัวเองกลับประเทศตัวเองไป เพื่อให้เพื่อนที่เหลืออยู่สบายใจและอยู่อย่างมีความสุข ก่อนที่จะโดนไล่เนรเทศกันทั่วหน้า ผิดต้องรับผิดคนต่อมานะคะ บอกว่าแรงงานต่างด้าวประเทศอะไรก็ตามหากอยู่ไทยแล้วไม่มีความสุข หรืออยู่แล้วลำบากก็กลับประเทศตัวเองไปครับคนต่อมานะคะบอกว่าอยากเห็นคนต้นคิดแบ็คลิสต์ห้ามเข้าไทยตลอดชีวิตไปเลย คนต่อมานะคะบอกว่าคิดว่าไทยจะยอมเสียเอกราชให้พม่าอีกครั้งหรอคำเรียกร้องแต่ละข้อเหมือนเหยียดหัวคนไทยทั้งนั้น บรรพบุรุษไทยเสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่ แล้วที่จะรักษาแผ่นดินให้ลูกหลานได้อยู่อาศัย ต่อมานะคะบอกว่าส่วนมากคนชาติพม่าเป็นชาติที่ก้าวร้าวเป็นชาติที่นักรบอยู่ไม่สุขอย่าสงบ ก็ฆ่าแกงกันเอง ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือคนมอญรองลงมาก็คือคนไทยใหญ่แถวเชียงตุง พวกนี้รู้จักอาสารู้จักช่วยเหลือเข้าวัดทำบุญ ต่อมานะคะบอกว่ามันมากเกินไปแล้วนะ กลับไปเร็วๆเลยนะ ไม่ใช่คนไทยจะเอาอะไรอีก อย่าทำให้คนไทยทนไม่ไหว ลองดูไหม อย่าหาว่าไม่เตือน คนต่อมานะคะบอกว่าส่งมันไปเรียกร้องกับนายพลมิงอองไลน์เลยครับ ให้มันไปต่อสู้รบกันกับชนกลุ่มน้อยที่ต่อต้านกับรัฐบาลทหารพม่านู่น ให้มันไปเรียกร้องเอากับนายพลมิงอองไลน์ไปเลยไป คนต่อมานะคะบอกว่าจับ